สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk มาแนะนำให้ท่านได้ชมกับ Honda Civic DIMENTION นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี ค่ะทุกท่านเป็น DIMENTION ปี ศูนย์สอง ราคาตัดสดค่ะ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ รถทรงสวยสภาพดีไปใช้งานกันแดดกันฝนกันลมกันได้สบายค่ะทุกท่านคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ภายในเป็นเบาะหนังกว้างๆค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้พวงมาลัย power นะคะ เครื่องยนต์ vtec ค่ะ ตัวประหยัดเลยค่ะทุกท่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี นะคะ ไม่ซดไม่แรงค่ะ มี airbag คู่นะคะ เครื่องดี แอร์เย็น สีสวยนะคะ ภายในสะอาดแม็กสวย รถขับขี่ใช้งานกันได้ปกติค่ะ รถอยู่บางบอนห้า กรุงเทพนะคะ สนใจเข้าไปดูก่อนได้ค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป โทรคุยได้โดยตรงนะคะ หรือจะแอดไลน์ไปตามเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งแอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้ว เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่านควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ โดยการนัดหมายกับผู้ขายโดยตรงนะคะ เพราะทางด้านแอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ